เลือกโซนนี้ของน้องเขา
มันสุกเหรอ
ไม่อีกประมาณวัน
ฉันจะไปนครนายกนะเธอ
โอ้ยส่งไปแป๊บเดียว
ส่งพรุ่งนี้อ่ะมันจะนั่นไหม
ส่งพรุ่งนี้ก็ถึงก็ภายในวันเดียว
ไม่พรุ่งนี้มันจะถึง ไม่พรุ่งนี้มันจะถึงพรุ่งนี้ได้ไง ไปส่งไปถึงเมื่อลืนสิ
อ้าวมันได้แต่4-5 วันนี้เพิ่ง2 วันเอง
เหรอ ถ้าเธอบอกว่ามันสุกอ่ะ
ของหนูเอาลูกเท่าไหร่นะฮะ หนู
ประมาณ3 โลค่ะ
สามมันไม่มีลูกสูงสุด 2.9 เอา 2.9 ไหมหรือจะ
อ๋อ
2.8 เลือกเอาเลย
ค่ะเดี๋ยว
นี่ใครมาก่อนให้เลือกก่อนเป็นแม่ค้าที่ไม่เป็นแม่ค้าที่ตามใจลูกค้ามากเลย
หนูเลือกดู
<laughs> ไอ้นี่ลูกเล็กๆนี่เขาจอง แต่ไอ้นี่ลูก
กระป๋องกระแปงนี่เหรอเขาจองหมดแล้ว
โตไหมเนี่ย เขาจองหมดแล้วไอ้ปองแปงเนี่ย
อันไหนของพี่เลือกมาหรือพวกนั้นใช่ไหม
2.8 ใช่ไหม ไอ้นี่นี่ของพี่รุนเนี่ยด้านนี้
แต่ส่งไปมันยังไม่สุกนะ
ไม่สุก
มันนั้นมันให้มันวันนั้นมันให้ส่งไปไหน
รอได้รออีกวันสองวันมันได้ 4 วัน
วันนั้นมันให้ส่งไปไหน อูเขาส่งเองเขาให้
เอาลูกตัวเองบอก นู้นส่ง
เออ
ไปที่ปทุมธานี
เหรอ
อันล็อตนั้นน่ะใหญ่
อ่ะเหรอ
ใหญ่แล้วก็นั่น
อันนี้จะส่งไปที่
ครูเมื่อกี้เนี่ยลูกเนี่ยที่ครูเอาให้
อัยการดันสี่อะไรนะนครนายก
ลูกอะไรเนี่ย
อันนี้ 29ค่ะ
สองเท่าไหร่ลูก 2.9เนี่ยตัวมันภูสวย แต่ว่าอย่าใจร้อนแหนจะต้องคอต้องนั่นนะ
ค่ะ
วันก่อนพอมาปั๊บกรีดเลยพอกรีดปั๊บมันก็คือมันรอมันเพิ่งลงจากต้น
ได้ค่ะ เอาลูกนี้นะคะ
เจ้าก็นั่นน่ะเอาถุงลูกเอาถุงเอาถุง
ค่ะเดี๋ยวนะ
พูดละพูดละโอ้ไม่ค่ะโอ้ย
อ่ะถือให้แม่ก่อน ถือให้แม่
มือค่ะแม่ค้ากูมาโบแมนมืออาชีพนะ
ผมมีอาชีพแล้วขายผ้าไทยหมด
<laughs> สวัสดีค่ะ ไม่มืออาชีพ
ถือให้แม่ก่อนนะครับ
ลูกกี่ขวบ ฮะ
อันนี้ 3 ขวบค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ยหยิบให้มันถูกด้วยจอสิขาทุนนะ
สวยไหมเนี่ยคิด
ก็อย่าสุดได้ไง
สวยไหมในลูกนี้สวยไหม
สวย
ลูกสวยมันก็ไม่
มันรุ่นเดียวกันหมด วันนี้ก็ไปตัดรุ่นใหญ่เลย big size มันทยอยสุกเนาะเท่าไหร่ลูก เอ้าถามแม่ค้าถามเท่าไหร่คุณเนาะ <laughs> แม่ค้าทำไมไปถามลูกค้าว่าเท่าไหร่เพื่อนวะโอ้ย 2.9 คูณ 190 551คิดลดให้1 บาท
ฟังนี้สุกเหรอหรือยังไม่สุกเหมือนกันแต่รุ่นเดียวกัน
550 รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน จ้ะแต่พี่โควต้าพี่4 ลูกใช่ไหม
อ่ะ
เข้าร่มก่อนหนูอย่าพาลูกยื่นตากแดดมันสีห้อน
ให้หลายก็นั่นก็บ้า
550ทอนเท่าไหร่ทอน450เนาะ
สวัสดีครับคุณปู่ก่อน
สวัสดีครับพี่เรียกคุณยายเนี่ย
ปีนมันหลุดนะเว้ย
ครูต้องทอนเท่าไหร่นะ
มันเท่าไหร่นะคะมัน 540เหรอคะ500เท่าไหร่นะ
400 550 550 551 550
550ทอน 450ค่ะ
ใช่ ครูกำลังเบอร์อยู่นะตัวหนึ่งจุด โอ้ยไม่ใช่1.9เลย190คูณ 2.9เนาะ
อ๋อครับ
551นะคะสวัสดีครับมาทำอะไรนี่
สวัสดีครับ คือมาตัดดอกไม้ครับ
551ทีนี้เดี๋ยวจูนเลยกำลังขายกำไรอยู่เนี่ย
ครับผม
กำไร10 บาท
ครับผม
กระป๋องกระเปงเขากินหมดแล้ววะกิด
เขาจองหมดเลยพี่รุน550เขาให้1 บาทเขาก็ไปต้น450เจ้ามี50 บาทไหม เออเจ้าแบงค์500เจ้าทอนให้กูเจ้าทอนให้กู50
ที่ดูขานี่เป็นทุเรียนภูเขาไฟ
ลูกของหัวจะเกิดขึ้นแล้ว
ของจังหวัดศรีสะเกษ
บาย
2.8
มา มาจากกันทะใช่ไหมคะ
2.8 2.9
มาจากกันทะใช่ไหมคะ
คะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากนี่แหละค่ะ
กันทะใช่ไหมคะ
อันไหนมาจากกันทะลัก
ทุเรียน
ค่ะค่ะมาจากกันทะลักค่ะ
เออ
เข้าโรงเรียนหรือยังครับ
2.4 2.6โอ้ย
ต้องย่ามก่อนเด้เคาะฟังก่อน
2.4 บวก
คันข้อนะ
2.6
เคาะยังไงข้อน่ะจะดังปุ๊บปุ๊บสะก่อนแกก่อนเจาะแต่ก็ตึกตึกอยู่นั่นอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งใจเย็นๆแม่ตอนนั้นเราซื้อไปปั๊บได้เลยกรีดซะนั้น
บวก 2.8 บวก 2.9 2.9
เฮ้ยเนาะว่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวคู่อันนั้นเขาปั๊บบางงอคู่สุภาพปาดดอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งปีจะเป็นผู้หวานหลานนี่ยัง
นิดนี่
ของพี่เท่าไหร่
35.9
ป้าดเรากินเองซอยไปหาเป็นเตียงก็หาเป็นแม่ค่ะซอย
คูณเท่าไหร่คูณ150ปี
โอ้ยเบาบาปคุณ190เลยเนาะ
โอ้ย
สงสารหนูแน่เฮงนะเฮงชุดยอดเลยบาทกับบาท
คูณ
เท่าไหร่นี่
โอเค
2.8คูณโอ้ยคูณเพิ่นว่าบวกอันนี้อีหยังเนี่ย
2.4
2.4
2.6
บวก 2.6 10
ไหน ครบยังเอออ้าวคูณมา
2.9 2.8 2.4 2.6 เท่ากับเนี่ยคูณ190โอ้ย เอามันคือจังเล็กหน่อยกว่าเก่าเถอะละมันคือจังได้หาร้อยโอ้ยบ่แม่นดอกเว้ยให้คูณหน่อย มันอยู่ในโฮมกัน
เมื่อกี้นี่ฉันคูณฉันก็ได้หาร้อยกว่าคิดเลย
ไม่ใช่
ฉันเลยงง
มันต้อง ไม่มันไปคูณเดี๋ยวนะ
9 2.4 .6
2.4 บวก 2.6
2
บวก
2.8
บวก2เอ้ย 2.8 บวก
2.9
2.9 เท่ากับ10คูณ190ผลตัว2,033 บาทเป็นว่านี่กำไรหนอง33 บาท ก็จะเหลือต้นบ่
สองพัน
ค่าปุ๋ยยังก็บ่ได้ล้มทั้ง3ต้น4ต้น หน้านางหายเลย ก็ไม่โอนได้ไหม
2,000เท่าไหร่นะได้
เบอร์หนูสิส่งไปให้อยี่ผมมาหายใจคอยจ่ายที่หลังโอนที่หลังเอ้า
เออเอาโอเค
เออ เดี๋ยวหนูส่งไปให้เบิ่ง
ก็ ส่งยอดไปเด้อส่งยอดไปเด้อ
เออ จ้าจ้าจ้าจำได้อยู่ดอก
เออไป
จ้า
ของเรารู้กัน
มันห่อนมันห่อน
เรารู้กัน
อัน โบกล้องดอกลูกเป็นอัยการป้านี่
มันส่งไปขอบคุณเขาที่เขาช่วยงานมาก็เลยไปส่งขอบคุณเขา
อ๋อ พี่รุ่นนี่ก็สวยเหมือนเดิมเนาะ
ขอบคุณจ้า
มาเดี๋ยวหนูสิหิวไปซอยไปไปไปยัง
เดี๋ยวรถมันมาเต็มด้วย
有朋ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเจ้าถ่ายให้ผมผอมแล้วถ่ายรูป ถ่ายรูปทุกคนที่เราทุกคน กลับมารอตั้งนานก็
สวัสดีครับนี่ทุเรียนภูเขาไฟ ขายหมดแล้วครับ
ส่งไปรษณีย์เด้อพี่รุน
ส่งไปรษณีย์จะส่งไปรษณีย์
ไปรษณีย์ไทยเนี่ยมันเร็วกว่าค่ะ
แล้วมันถูกกว่า
มันเร็วกว่าแฟกถูกกว่าด้วย
ถูกกว่า
แล้วเขาบริการดีมาก
วางเลยนะใช้ตะกร้ามาลองเลย
ง่ายๆคือกล่องมันไม่พัง
ใช่
กล่องอื่นๆหนึ่งโอ้ยละเนระนาดเนาะเดี๋ยวจะ
ตอนที่ส่งที่ไปประชุมมันก็ไม่ได้ถามหรอกแต่ว่าอันนี้ว่าเพิ่นก็ช่วยงานมาเนาะเพิ่นช่วยมาเห็นยอดมันก็หลายแบบนี้ก็เลยว่าส่งไปขอบคุณเพิ่น
แฟดเคอรี่ จ้า จ้าจ้า จ้า พอดีแหละวันเดียวถึงอ่ะไวมาก
โอเค
ขอบคุณนะคะ
จ้า
ไปทำงานวิชาการต่อก่อนค่ะ
โอ้ยสแมนเจ้าเนาะ
ตลกแง่
เอามาทั้งแรงขายทั้งประชุมทั้งทุกอย่างโอ้ย